เมื่อก่อน หาดแม่ลำพึงคือ หาดมรณะ บรรยากาศในชุมชน หน้าฝนจะไม่มีคน บรรยากาศเงียบ ยิ่งมีพายุยิ่งเงียบ แต่ตอนนี้ถ้ามีพายุ Surf มาแทน คือคนจะเยอะขึ้นตอนเวลามีคลื่น เศรษฐกิจก็ดีขึ้นอะไรๆก็ดีขึ้น ถึงแม้จะมีโควิดแต่คนก็ก็ยังมาเที่ยวอยู่
จริงๆคลื่นที่นี่เขาเรียกว่าคลื่นทะเลเล็กนะครับมันก็จะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้มี energy สูงมากจะเป็นคลื่นที่เขาเรียกว่าคลื่นน้ำตื้นแล้วกันครับคลื่นมรสุมนะครับซึ่งถ้าเป็นภาษาของ Surf เขาจะเรียกว่า สี่ ห้า หก period ก็คือคลื่นมันค่อนข้างที่จะต่อต่อต่อกันมากนะครับพอคลื่นมันต่อกันนะครับมันจะไม่ค่อยมีแรงชาร์จแต่ว่ามันก็จะเหมาะกับคนมือใหม่ที่ว่าครั้งแรกเรามาเจอเลยเนี่ยเราจะไม่ได้เจอคลื่นที่แบบท่วมหัวเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับการฝึก จริงๆแรงบันดาลใจแรกเกิดจากตอนที่เราเห็นชาวต่างชาติมาเล่นที่บ้านเราก่อนแล้วเราก็เลยอยากจะลองดูพูดง่ายๆครับอยากจะลองดูก่อนนะครับว่าคือกีฬาอะไรมันคืออะไรกันแน่ทำไมคนต่างชาติถึงมาเล่นที่นี่กันเยอะโดยที่คนพื้นเพเราไม่ไม่มีใครเล่นเลยหรือไม่เคยรู้ศักยภาพเลยก็เลยลองตัดสินใจเอาตัวเองลงเข้าไปเล่นเพื่อที่จะได้รู้ศักยภาพทั้งหมดที่มีอยู่รอบข้างเรา คือเราเกิดมาอยู่กับทะเลอยู่แล้วครับแล้วเราก็เห็นทะเลอยู่แล้วในช่วงแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลื่นมรสุมที่คนอื่นเขาดูน่ากลัวอย่างเงี้ยแต่เราก็เล่นน้ำกันอยู่แล้วในทะเลอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยไม่ได้กลัวถ้าเป็นช่วงนั้นผมคิดว่ามันยากตรงที่ว่าเราเริ่มเล่นเองอะแล้วเราเล่นด้วยตัวคนเดียวครับมันยากตรงนั้นแหละครับก็คือเราต้องอาจารย์ YouTube นะครับอ่านแล้วก็ดูสังเกตแล้วก็ฝึกด้วยตัวเองนะครับไม่มี ไม่มีใครบอกเลยนะในช่วงนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุด พอเราเริ่มใกล้ชิดกับมันเรื่อยๆครับแล้วคลุกคลีกับมันมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทะเลจริงๆแล้วมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกัน และคลื่นทุกลูกไม่มีทางเหมือนกันเมื่อก่อนเราเล่นอยู่แค่หน้าหาดนะครับเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเริ่มเล่น Surf เราก็ต้องออกไปเจอคลื่นใหญ่ขึ้นอะไรที่มันดูเสี่ยงขึ้น advance ขึ้นนะครับมันก็ดูน่ากลัวที่คิดนิดนึงแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรถ้าเรารู้จักมันมากพอครับเราก็จะได้ไม่ไม่อันตรายขนาดนั้น เนื่องจากที่เราดู YouTube มาครับคลื่นส่วนใหญ่เนี่ยหน้าตามันไม่ได้เหมือนบ้านเราเราก็เลยอยากอยากจะพิสูจน์ว่าคืออะไรกันแน่แล้วเราก็เลยเริ่มออกเดินทางไปซึ่งตอนแรกที่เราเดินทางไปก็น่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ตก่อนที่แรกนะครับที่อันดามันซีเซิร์ฟนะครับผมไปเจอครูคนหนึ่งแล้วกันครับพี่เดย์นั้นเป็นอาจารย์คนแรกของผมอย่างเป็นทางการซึ่งเขาก็แปลกใจว่าเอ๊ะไอเด็กคนนี้มันเป็นใครเออทำไมมันเล่น Surf แล้วเล่น Surf ได้แล้วได้ดีระดับหนึ่งเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับณตอนนั้น พอเขาเห็นเราปั๊บนะครับเขาก็เห็นแววเห็นอะไรสักอย่างในตัวเราแหละมั้งครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปทำที่ระยองเลยเออเพราะว่ามันจะได้แบบเป็นการเปิด community ให้มันกว้างขึ้น เพราะว่าพี่เดย์เขาเป็นนักกีฬามาก่อนครับแล้วทีนี้นักกีฬาคนหนึ่งจะโตขึ้นมาได้ฐานมันต้องเยอะซึ่งสปอนเซอร์จะเข้าก็ต่อเมื่อสปอนเซอร์เห็นถึงชุมชน Surf ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็จะมี budget ในการ support นักกีฬาเราก็เลยพยายามที่ทำยังไงก็ได้ให้นักกีฬามันไปได้สักทีหนึ่งก็เลยเป็นความฝันเป็นโครงการ project ทุกอย่างที่ทำกันมาทำไงก็ได้ Surf มันบูมก่อนแล้วนักกีฬาเขาจะไปได้สุดเขาเองแล้ววงการ Surf มันจะโตด้วยตัวมันเองของมันได้นี่คือฐาน background ของของการสร้าง community Surf เริ่มต้นตอนแรกเลยนะครับสมัยก่อนอ่ะหนึ่งก็คือ surfboard หาซื้อยากมากสองราคาสูงมากแล้วสมัยก่อนถ้าเกิดว่าตีกลับไปที่เล่น Surf แรกๆเลยครับเราทำงานได้แบบวันละแบบหลักร้อยสี่ห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เราจะลงทุนทำโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับมันต้องมีอยู่แล้วเล็กๆนะบอร์ดลำนึงมันก็หมื่นห้าสองหมื่นนะครับซื้อบอร์ดสามสี่ลำมันก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องยากแล้วที่เราจะเอาเงินกลับไปใช้หนี้ตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็กัดฟันนะครับในเรื่องของการปั้น community อีกนะครับผมในไม่ว่าจะเป็นการดึงชาวบ้านเข้ามาซึ่งเราก็ต้องมีการปรับจูนความเข้าใจกันใหม่นะครับในเรื่องของทัศนคติในเรื่องของสิ่งต่างๆนู่นนั่นมากมายนะครับแล้วก็อุปสรรคจริงๆมันไม่อยากจะนับ <laughs> เพราะว่ามันก็มีมีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมมันไม่มีทางที่มันจะสดใสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าที่ผมไม่อยากจะนับเพราะว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะฝ่ามันไปอ่ะ ถ้าเราประจำมันเยอะมันก็เหนื่อยฟรีเปล่าๆอืม มันไม่หนักขนาดนั้น ทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะมาทำตรงเนี้ยแล้วมันจะเป็น big community ได้นะครับหนึ่งก็คือมันต้องมีการขับเคลื่อนด้วยเงิน ซึ่งพอเราจับจุดนั้นมาปั๊บนะครับแล้วเราก็มาบริหารเราเปิดเป็น surf school นะครับทำอะไรให้มันดูใหญ่ขึ้นทำอะไรให้มันดูชัดเจนขึ้น ก็คือคุณครูทุกคนนะครับเขาควรจะต้องมีรายได้แน่นอนครับทุกคนมีการใช้จ่ายที่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขขึ้นนะครับมาเล่น Surf นะครับร่างกายแข็งแรงได้ทำงานกลับบ้านไปมีตังค์เหลือนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องมีแล้วมันทำให้เขาไม่เครียดต่อในการที่จะไปพัฒนาทีมพัฒนาวงการ ซึ่งมันคือความสมบูรณ์แบบที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นนะครับในในในสิ่งที่เขามีอยู่
ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย จนมาเห็นติ๋วที่แบบลอยลำอยู่ตรงทะเล แล้วก็สนใจแล้วเราเลยเข้าไปถาม เขาก็เลยอยากให้คนแถวเนี้ยมาเล่น Surf กันเยอะๆเขาก็เลยแบบพี่เดี๋ยวผมอาสาสอนเขาก็สอนพี่กับแฟนพี่ ตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยยืนได้เหรอแบบเพราะปกติเราเราไม่คิดว่าที่บ้านเราอย่างเงี้ยจะมีกีฬาประเภทนี้แล้วแบบปกติเราดูแค่ในทีวีอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าบ้านเราจะเล่นได้ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะแล้วก็ได้แบบสอนน้องๆที่สนใจในกีฬานี้ มันไม่ได้แบ่งแยกกีฬานั่นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณขยันขนาดไหน ถ้าคุณแบบขยันมาบ่อยๆคุณก็จะเข้าใจขึ้น แล้วก็กำลังของผู้หญิงอ่ะกับผู้ชายอ่ะมันแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมาบ่อยๆอย่างเนี้ยกำลังแขนอ่ะเราได้อยู่แล้วค่ะ ยังไงเราก็สู้ผู้ชายได้
ตอนแรกมันไม่มีใครเล่นแล้วพี่ติ๋วเป็นคนชวนมาเล่นนะครับจับมาเล่นจับมาสอนช่วยมาดูตอนเขาสอนกันบางโค้ชมีโค้ชคนอื่นเขาสอนเราก็ไปยืนฟังยืนดูเพราะตอนแรกอะผม เล่นเกมชอบขี่รถเล่นอะไรเงี้ยครับผมว่ามันทำให้ผมพ้นจากตรงนั้นนะครับออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยครับรักครับรักมากอยากกลับบ้านมาเล่น Surf อะไรเงี้ยครับ
ต้องย้อนกลับไปก่อนว่ากีฬา Surf ครับเป็นกีฬาที่ผมใฝ่ฝันอยากจะเล่นตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ไม่เคยรู้เลยว่าประเทศไทยมันเล่นได้จริงๆจนวันหนึ่งมาเจอติ๋วมาเจอเพื่อนๆคนอื่นเล่นถูกชักชวนให้มาเล่นก็เลยติดใจครับก็ไม่เคยหยุดเล่นเลยความรู้สึกครั้งแรกเลยนะครับคือ ไหลไปแบบคลื่นแล้วแบบเหมือนมีแบบแบเรลครอบหัวอยู่เป็น feel อย่างนั้นเลยครับแต่จริงๆแล้วคลื่นวันนั้นที่เล่นแบบเล็กมากๆ <laughs> แต่ feel มันเหมือนแบบโอ้โหเราชนะธรรมชาติได้ The Set Wax นะครับเกิดขึ้นมาจากสถานการณ์โควิดนะฮะเป็นช่วงที่แว็กขาดตลาด ทำให้แว็กมันถูกเก็งราคาด้วยครับ ผมก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าอยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่งเพราะว่าคนไทยไม่มีแบรนด์ของตัวเองเลย ตอนแรกก็ทำขึ้นมาใช้เองกับเพื่อนจนวันหนึ่งเพื่อนบอกว่ามันโอเคเออมันใช้ได้ดีเลยผมก็เลยทำขายขึ้นมาครับ จากเมื่อก่อนต้องขอเงินแม่ ทุกวันนี้ก็มีรายได้โดยการขายแว็ก ถ้าผมไม่ได้มาโต้คลื่นที่นี่นะครับไม่ได้มาเจอเพื่อนๆไม่ได้มาเจอติ๋วไม่ได้มาเจอ LAEMYAH RAYONG Surf Club ก็จะไม่มี The Set Wax ในวันนี้ฮะ
Surf เนี่ยครับมันต้องคู่กับ beach ball อยู่แล้วมันต้องคู่กับคนที่อยู่ทะเลอยู่แล้วเพราะมันจะทำให้เขาง่ายขึ้นอ่ะเล่น Surf ก็ง่ายนะครับเข้าใจอะไรก็ง่ายแล้วก็ไม่กลัวแล้วก็การที่มันมี Surf อะครับผมคิดว่ามันช่วยเรื่องของลบภาพจำความน่ากลัวของทะเลหาดแม่ลำพึงหาดแม่ลำพึงอะครับเขาจะพูดว่าแบบเป็นหาดมรณะหาดกินคนหาดผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็เจอมาเยอะมากๆเลยแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นลูกทะเลคนนึงแล้วรู้สึกว่าเราก็เล่นน้ำหน้ามรสุมแต่เราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยเสียชีวิตอะไรเลยเราก็เลยว่าทำไมทำไมมันถึงมีคำนี้เกิดขึ้นซึ่งกลายเป็นว่า มันคือเรื่องของความรู้ความเข้าใจทะเลจริงๆอะครับเรารู้สึกว่าเราทำยังไงให้มันให้คนเข้าใจดีว่าว่าทะเลมันก็มีมุมของมันที่มันดีอยู่ทะเลมันก็มีมุมของมันที่มันโกรธร้ายอยู่ซึ่งถ้าคุณไปตามตอนที่มันโกรธอ่ะมันเอาคุณอยู่แล้วมันไม่เคยปราณีใครแต่ว่ามันแค่เป็นคนที่ซื่อตรงเฉยๆทะเลครับเขาจะไม่ไม่ได้อ่อนข้อให้เรา สิ่งหนึ่งที่แบบว่าทำไมคนอื่นเขาอยู่ทะเลแล้วคนอื่นเขาเท่กันวะ <laughs> แล้วทำไมเราอยู่ทะเลแล้วมันจะพูดว่าบ้านเราเป็นหากินคนวะเขาเรียกว่าอะไรเราต้อง ทำตัวนี้ให้คนไทยรู้ว่า รู้จักทะเลให้มากขึ้นนะครับแค่คุณแค่คุณรู้จักทรัพยากรของคุณให้มากขึ้นก็พอ เราก็เลย build community ขึ้นมา แล้วเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยคนลงไปเล่นในน้ำเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยคนอืมถ้าคุณลงไปจับกระดานโต้คลื่นคุณไม่ตายหรอกเออแต่ถ้าคุณลงไปตัวเปล่าว่ายน้ำไปเล่นอ่ะใส่กางเกงยีนไงผมก็ตายผมก็ตายเหมือนกันพอพอมาเริ่มมีความรู้พอมาเริ่มมีตรงนี้ขึ้นเรื่อยๆครับมันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนภาพลักษณ์ไปเลย ว่า สิ่งที่คุณบอกว่ากินคนน่ะ แต่ผมกำลังเล่นอยู่ผมกำลังขี่มันอยู่ ตรงนี้มันคือเงินของผมด้วยตรงนี้มันคือทุกอย่างของคนที่นี่ด้วย
ให้คำว่ามรณะเนี่ยกลายเป็นสวยงามสร้างภาพขึ้นมาใหม่ คือมันไม่เหมาะเล่นน้ำแต่มันเหมาะเล่นคลื่น มันไม่อันตรายอย่างที่คิด
พี่ถือว่ามันปลอดภัยนะเพราะว่าบอร์ดของเราอ่ะเป็นชูชีพให้กับเราเลยเวลาแบบเราจมน้ำทีอย่างเนี้ยเราก็สามารถดึงสายแล้วเกาะบอร์ดได้
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส จากที่ว่าเมื่อก่อนคนไม่เที่ยว พอมี Surf ปุ๊บ คนมาเที่ยวมาเล่น Surf มาเรียน Surf มาทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นพวกพ่อค้าแม่ค้าพวก ร้านอาหารบรรดาบ้านพักโรงแรมก็คือมีรายได้เข้ามาจากนักท่องเที่ยว ช่วงไม่มีคน ผมก็ไม่ได้มาทำ เพราะว่าก็เห็นใจเจ้าของร้านเห็นใจเจ้าของเตียงเพราะว่าถ้าผมมาทำเขาก็ต้องจ้างผม ผมว่ามันผิดจากเมื่อก่อนเยอะจากเมื่อก่อนที่ว่า ถ้าช่วงหน้าโลนี่จะไม่มีอะไรเลย ก็คือจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันทำให้ ชุมชนที่นี่ เป็นที่รู้จัก
สำหรับช่วยชุมชนเรื่องหนึ่งเรื่องยาเสพติด เพราะว่าติ๋วให้เลิก แล้วใครไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดคือเป็นโค้ชไม่ได้ สำหรับเด็กวัยรุ่น ที่ไม่ไม่ค่อยจะมีอนาคตแล้ว ก็เลิกได้กันเกือบทุกคนคือสร้างงานให้กับเด็กแล้ววันหนึ่งต่อหัวต่อคนสอนได้ประมาณสามหัวอย่างวันเสาร์อาทิตย์คนละสามหัวหัวละสี่ร้อยก็ได้ค่าแรงวันละตั้งพันสอง ซึ่งปัญหาที่ไหนไม่ได้สำหรับเด็ก แล้วก็พวกแม่คงแม่ค้าที่อยู่ตามทาง ที่อยู่ข้างทางเขาก็ขายได้กันเขารอเนี่ยรอ Surf เนี่ย แล้วก็คิดดูแล้วว่า อย่างคนมาตอนเนี้ย คือมาเล่น Surf ในหน้าเนี้ย อาทิตย์ละประมาณสองร้อยคนถ้าคิดเป็นที่พักก็โดยประมาณร้อยห้อง เราคิดว่าเป็นประมาณร้อยห้องร้อยห้องของของพ่อยังมีสิบแล้วไปไหนละเก้าสิบ คือมันเฉลี่ยกันไปหมดอะ ทุกคนได้ ไม่มีใครเสีย
หลักๆเลยแน่นอนครับผมคิดว่าผมได้รู้คุณค่าของทรัพยากรบ้านตัวเองครับเมื่อก่อนเราเราไม่ชอบเลยอะหน้าฝนนะครับหน้าหน้ามรสุมเนี่ยเพราะทะเลมันไม่สวยเลยไม่เคยสวยเลยนอกจากที่คลื่นมันจะดูเละแล้วนะครับมันยังมีขยะเยอะมากๆเลยเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เดินไปเก็บขยะเหมือนทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นการโชว์หน้าตาของหน้าหาดเราด้วยนะครับแล้วเราก็เล่นน้ำเราเห็นเราพายไปแล้วมันเจอขยะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนเราก็รู้สึกแล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดเราอะแต่เราก็ต้องทำเออแล้วแล้วมันก็มาทุกวันอะเราก็ต้องเก็บทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเก็บเล็กเก็บน้อยก็ถือว่าได้เก็บผมมองว่าถ้าเราไม่เก็บเลยอะเราก็ผิดจริงๆแล้วการเล่นเซิร์ฟมันเปลี่ยนนิสัยในการใช้ขยะของมันมากเลยครับมากๆพลาสติกนี่แทบจะไม่แตะถ้าไม่จำเป็นเลยครับ นะครับเราก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ให้นักท่องเที่ยว ลองลองเก็บดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับจริงๆโปรเจกต์นี้มันก็ สำคัญมากนะครับมันกลายเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กพื้นที่อีก ซึ่งเราก็เลยไปรู้มาว่าเอาจริงๆแล้วมีเด็กในพื้นที่ที่เขาอยากเล่นอยู่แล้วแต่เขาแบบว่าอาจจะไม่มีเงินในการมาเล่นเออเขาก็มาเก็บขยะมาอะไรมามานั่งกันจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะมีโครงการอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นเด็กในพื้นที่อะไรเงี้ยมามาวัน weekday มาธรรมดาเงี้ยคุณเอาบอร์ดไปเล่นเลยสนับสนุนเด็กพื้นที่อยู่แล้วให้เขาได้เล่นออกกำลังกายแต่ว่าก็จะมีบางเด็กบางคนที่เขาอาจจะเกรงใจอาจจะกลัวอาจจะไม่กล้า ก็คือไม่กล้ามาขอบอร์ดเราเล่นพูดง่ายๆเขาก็เลยเลือกที่จะมา เก็บขยะมาแลกชั่วโมงฟรีแทนซึ่งพอตรงนั้นเราก็อาจจะเป็นการเปิดประตูช่องแรกครับว่าเราอาจจะรู้จักอ๋อเอ้าน้องชอบเล่นเหรออยู่ตรงนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย งั้นรอบหน้ามาเลยมาฟรีอะไรเงี้ยซึ่งเขาเรียกว่าเป็น community surf เดียวกันแล้วอ่ะ เราก็เลยให้เขา เล่นฟรีไปเป็นการ support ชุมชนอยู่แล้วที่เป็นโปรเจกต์ของเราแต่มันก็ถือว่าเป็นประตูก้าวแรกแล้วกันในการเปิดให้เรามาเจอกันสำหรับเด็กในพื้นที่กับพวกเรา
ผมว่ากีฬา Surf ครับมันเป็นกีฬาที่เกิดมาจากธรรมชาติครับ มันเป็นการเล่นกับธรรมชาติ โชคดีที่ว่าชุมชนของเราที่เนี่ย มันอยู่ใกล้ทะเล เราเลยใช้ประโยชน์กับมันได้ เรียนรู้กับมันได้ มันก็เลยทำให้มีอาชีพเกิดอาชีพขึ้นมา ทำให้มีการกระจายรายได้ นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้น เป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไปฮะ
กระดานโต้คลื่นนะเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง คือเห็นคลื่นไปได้ ขาดคลื่นเหมือนลงแดงไงลองลองเล่นดู
คลื่นทะเลมันเปลี่ยนชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงนะครับผม จากตอนแรกที่ผมแบบตื่นสายมากๆเลย พอมารู้จักกีฬาโต้คลื่น ต้องมานั่งเฝ้านอนเฝ้าคลื่นตั้งแต่เช้าครับเพื่อเฝ้าดูคลื่น เพราะว่าคลื่นช่วงเช้าเนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่แบบสวยที่สุด มันจะไม่มีลม เป็นการเปลี่ยนแปลงจุดเล็กๆ แต่ว่ายิ่งใหญ่ฮะ
กีฬา Surf ของผมอะครับผมว่ามันมันเปลี่ยนไปตามวัยของเราตามยุคสมัยตามเป้าหมายณตอนนั้นมากกว่า อย่างแรกๆเราก็อาจจะมองว่ามันคือกีฬาที่โอเคมันต้องชนะยุคที่เราเป็นนักกีฬานะครับแต่พอมายุคมาทำโรงเรียน Surf ปั๊บเรามองว่าตรงนี้มันคือมันคือวัฒนธรรมอะครับวัฒนธรรมของคนพื้นที่ที่คุณเลิกงานออฟฟิศมาคุณมาเล่น Surf ออกกำลังกายมันไม่ต่างอะไรกับเตะฟุตบอลนะครับ ประมาณในยุคนี้ปั๊บมันก็กลายเป็นอาชีพไปแล้ว <laughs> มันกลายเป็นอาชีพสำหรับคนในในชุมชนบางคนณตอนนี้อาชีพหลักก็คือ Surf เลยหมายถึงว่าเป็นพนักงานในในทีมไปเลย นะครับเราก็ต้องทำตัวนี้มันแข็งแรงเพื่อที่จะ support เขาได้ต่ออีกณจุดจุดนี้เลยกีฬา Surf สำหรับผมผมคิดว่ามันก็เอามารวมกันก็คือเป็นเป็นทุกอย่างอะไรประมาณนี้ซึ่งจะบอกว่ามันคือทุกอย่างก็ก็ว่าได้
ก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยคือทุกคนนะไม่ไม่มีใครรู้หรอกว่ากีฬาเนี้ยมันสร้างรายได้ได้ ถ้าสมมติว่ายิ่งบ้านเกิดเราแบบยิ่งเจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่อ่ะเออเราใจเราก็ฟูขึ้น เพราะเรามีรายได้ ทุกคนที่ได้มาอยู่ตรงเนี้ยทั้งบริเวณเนี่ยก็ถือว่าทุกคนมีรายได้หมด
จากที่พี่ติ๋วชวนมาเล่นก็แบบได้ประสบการณ์ต่างๆไปเที่ยวต่างจังหวัด Surf ที่ใต้อะไรเงี้ยครับจากที่ ขายเตียงครับได้เงินนิดเดียวผมเป็นครูสอน Surf ได้เยอะเลยครับได้ห่างไกลยาเสพติดอะไรเงี้ยครับออกกำลังกายทุกวันหลังเลิกเรียนก็มาอยู่กับ Surf ตลอดครับ
บ้านเกิดสำหรับผมนะครับเอาจริงๆมัน มันเริ่มจาก มีวันหนึ่งที่ผมเดินอยู่หน้าหาดเนี่ยแหละครับผมมันก็คือช่วงใน period เดียวกับที่เราก่อนที่จะเปิด Surf มันคือการกลั่นกรองออกมาครับ ซึ่งเราก็เห็น เห็นชาวประมงที่อยู่ครอบครัวครับก็จะมีเรือมีเด็กๆมีอะไรครับนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยมองเขาแล้วเราก็ประเมินนะครับเพราะว่าตอนนั้นวัยรุ่นมันก็สับสนว่าชีวิตเราจะไปทางไหนดีว่านั่นเราก็เห็นว่า เอ๊ะทำไมเขาก็ดูมีความสุขกันได้นะ ซึ่งเราก็เลยคิดว่าเออ เราจะทำยังไงวะให้มันแบบ ให้มันแค่เนี้ยไม่เหนื่อยไปกว่านี้ แต่อยู่ได้อะ ลูกเราอะผมลูกชาวประมงคนเนี้ย มันต้องเป็นคนระดับเดียวกันอะเด็กอะทุกคนต้อง คุยกันได้เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ โตไปด้วยกันซึ่งเลยก็เลยคิดว่า ทำยังไงจะทำให้แบบฐานความคิดมันเท่ากัน ก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ว่าทำไมผมถึงอยากดึงคน community รอบข้างที่เป็นคนวัยเดียวกัน เข้ามาให้มากที่สุด เพราะอยากจะ set up mindset ให้ว่า เนี่ยไม่ว่าอาชีพเราจะ ต่างแค่ไหนเงินในกระเป๋าจะต่างแค่ไหนอะ ลูกลูกคุณลูกมึงอะเราต้องไปทางเดียวกันได้มึงอาจจะพอใจที่ว่ามึงจะเป็นคนขับแท็กซี่อะแต่กูอาจจะพอใจในจุดที่เออกูอาจจะอยากเป็น surfer แต่ลูกทุกคนอะ เที่ยวด้วยกันได้เราไปด้วยกันได้ใน way ที่เราต้องการ เออแล้วก็เลยปั้น community surf กันมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าผมชอบความ keep country country ก็คือผมคิดว่าศักยภาพของเมืองอ่ะมันมันไม่ได้อยู่ที่ตึกก่อสร้างมันอยู่ที่คนรอบข้าง คนรอบข้างมันมี mindset ที่ดีครับเมืองมันก็จะน่าอยู่ พอเมืองมันน่าอยู่เสร็จปั๊บแล้วผมก็มองว่า เมืองน่าอยู่คนรอบข้างมี mindset ที่ดีนะครับสังคมดูดีและรถไม่ติด นี่แหละครับแล้วคุณสามารถขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมโกกลมนะครับ มือขับรถยนต์แล้วก็เอามือออกไปนอกรถแล้วมีอากาศดีๆพอแล้วครับชีวิตแค่นั้นเอง คลื่นทะเลเปลี่ยนชีวิตครับ